สิมาต่อคลิปที่แล้วนะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งโพสยิ้มเต้นเพลงบอสโจครับเต้นบอสโจ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดโชว์หน่อยครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดโชว์หน่อยครับ
มีแต่ตายเดี๋ยวไหนไม่มีล่ะคุยเป็นมันแม่คุย
บ่ผ่าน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 มาบอสโจหุ้ยบ่ผ่านเลยบอสโจบ่ผ่านบ่ผ่านเลย ฮึบ ฮึบเบิ่งพยาบาลเบิ่งพยาบาล จวดจ้าจวดจ้าจวดจ้า มึงไม่สภาพเป็นสภาพเป็นสภาพ ท่านนอนกับท่านนอนท่านนอนสายกินพี่น้องสายกิน โอ้ยกินฮอดซอนุชแล้วก็เจลำพันธ์ครับ เมื่อนี้บ่ออกมายากครับพี่น้องยากน้ำลูกครับพี่น้องมันเขาบ่ออกมานำนะเป็นห่วงลูก เสียดายเสียดายอยู่ครับนะครับวันนี้ อ่าจัดงานเลี้ยงฉลองครับครบรอบ ห้าหมื่น ซับสไครบ์ ของครัวลำเพลินของแม่สุภาพเด้อพี่น้องนี่ครับ จวดจาดฟัดบึ้มพี่น้อง One two three ลุงตู่อยากเต้นเด้เนาะมา ฮึบ โอ้ยบ่ได้ดังใจเลยว่าเพื่อยิ้มโอ้ยบ่เบิ่งคลิปน้ำจู่ว้าว ฮึบฮึบฮึบ มันละมันละมันมันละมันละมันละมัน คือพอเป็นมา น่าพยาบาลสายจวดคือกว่าเลยพยาบาลสายจวดคือเลย น่า ฮึบ ฮึบ มัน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  เป็นมัน มัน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  มวนพี่น้องมวน จดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง น่าขณะพยาบาลยังบ่อยู่พี่น้องขณะพยาบาลยังบ่อยู่
ลำบากเลยมีกล้วยอะไร
แต่ว่าเป็นเจ้าตัวเลี้ยงนี่ไหม
น้ำดีน้ำไรยาวแต่น้ำกล้วยตัวเดียว
ขายรถพอขายรถขายรถผมว่าขายเลยขายเลย
โอ้ยจักเป็นหยังเราเว้ย
สวดสวดนะพี่น้องสวดสวดนะครับสวดสวดนะ ท่านบ่ได้
งานนี้จะได้กล้าเต้นเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยัง
เออ
อ่า
เออ
แดนเซอร์
โอเป็นแดนเซอร์อันนี้งานยังก่อน
งานฉลอง ห้า หมื่นซับ
ตัก
ตะไคร้
เออ
ปากกี่โถเอาสวด
ซูเปอร์คือบอดีน้องๆวันนี้เจ้าเป็นหยัง
เมากาแฟเสด็จครับ
เอียก่อนเอียก่อน
กินกาแฟเสด็จครับ
กินกาแฟเสดือน
ตั้งแต่แก้ววางเว้นที่เอาให้กินน่ะตั้งแต่คลิปคุณน่ะ
ที่เสนอโดนเลยเนี่ย
ปา ดก็ได้โดนปานนี้
เสนอโดน
โอ้เข้าใจเปล่าพี่ยิ้มเมากาแฟกระเดิด
เบิ่งรถเบิ่งยางเบิ่งยางแกแล้วเสด็จเกิน
โอ้สุดยอดสุดยอดนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สุดยอดคำเว่าพี่น้องเมากาแฟเสดิร์ดมาสั้น
โอ้ยผมเงินแต่ไม่ได้เงินไม่ได้เต้นนะ
ยิ้มอย่างเดียวสมเดือด
โอ้ยเงี้ยแตกโอ้
โอ้สิเป็นลมแล้วตอนนี้
โอ้
เอาอีกเอาไงงองเพลงหนึ่ง
ตอนนี้กล้วยบ่ได้เป็นมันแล้วแต่เจ้าเลยสิเป็นมันแล้วเนี่ย
ว้าไปไงของมันดีลิขสิทธิ์
เออ
สุดยอดเลยว่ะ
เอาเอาเราไปเก็บ
เอาซ้ำนี่บอก
เอาทำนี่ละเอา
เอา
เออโอ้โอ้โอ้
เอากันโอ้
เอา
ยมามาติ๊บมาติ๊บมาติ๊บ
เออรับติ๊บรับติ๊บ
เอา
เออ
ปิ้วนะ
มาพี่
แบ่งพันหรือแบ่งร้อย
อันนี้แสน
มา
ฮะ
ทั้งคนมีทั้งคนมี
ประสบการณ์ เมืองประสบการณ์แบ่งพันมาแบ่งพันพี่น้อง
บ่แบ่งยี่สิบ
เออ เอา
โอ้ยตู
มาสองคน
มาแม่มาแม่มาแม่มาอีก
ลุกตูรุ่นเลยเรียกว่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มามา มาเอามาเอาเดนเซอร์
นี่สองเกียร์สี่สิบบาทป้าดาราช่องแม่สุภาพเนี่ยกำลังมาเนี่ย
เออ เออ
คอยคิดเจ้าคิดได้ยังได้ไปแล้ว
นะ
โอ้ยสุดค่อยเป็นมันแม่
แมวล่าตายเลยแมวล่ามาเลยพี่น้อง
แม่ว่าอีหลีวะ
เอาบันนี้บันนี้เอา
แมวล่าคือแมวล่าเด้อมาสิตายเลยกันนะครับ
เมาเมากาแฟเสด็จพะนะเงือดไหลโอเคครับพี่น้องครับ
ได้ยังได้ยังนีน่ากับเชอรี่ได้ยัง
ไม่ไม่เดี๋ยวขอไงงอกก่อนขอไงงอกจับไป
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
นี่ลิขสิทธิ์
อ่า
เดี๋ยวได้ฟังเสียงมันกัน
โอ้มวนกูพี่น้องโอ้มวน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 จะจัดครับบึ้ม
เพลงยังกันเลยเนาะก่อนล่ำก่อนยังกันเลยเนาะ
เชอรี่เพชรบ้านแพงอะไรนะ
เราเคยเต้นเกลือ เราเคยเต้น
สุดยอดเลย
เจ๋งเจ๋งสุดยอดแล้วเดี๋ยวจะ
เออซ้ำนี่ละมื้อนี้เอาซ้ำนี่ละ โอ้ยเดี๋ยวเรียกน้ำย่อย
ปัจจุบันเรียกน้ำยศ
เดี๋ยวสิไล่สดได้ป่ะ
มีรายการวันนี้ที่ได้โอนมาสั่ง
ไล่สด อ๋อไล่สดเอาบรรยากาศที่ตอนนี้เดี๋ยวสิบอกเองครับคุณแม่สุภาพ
เอาเร็วๆมาเอามาเอารางวัลเอารางวัลเศร้าแล้วบ่เศร้าแล้วบ่
มาเบิ้งเบื้องหลังเลยเป็นพี่น้องเบิ้งเบื้องหลังจังหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย <laughs> มวนกรุ๊ปวะ เขาบอกว่าจะเห็นคุณนายพรสักไหน เมื่อนั้นโอ้กระแสลดลงตูขนาดไหนเมื่อนั้น อันที่อันนายเอก พรนะพี่ดีอันนี้ขวัญใจลุงตู่คือเก่าล่ะแต่เมื่อนั้นกระแสลดลงตู่ขนาดไหนเมื่อนั้นอาจอาจสิบ่ฮู้จักก็ได้ เมื่อนั้นลุงตู่ไปถ่ายคลิปอันพวงมาลัยนะลุงตู่ว่าเอ้า คนอื่นก็ได้เบิดเป็นนางเอกอันพรนะพี่ดีคือบ่ได้เขาให้ลุงตู่ขนาด
อ๋อ
โอ้กระแสเข้าเลย
ได้จ้ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจ้าบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นเพิ่นได้อยู่แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นประกาศอยู่
จ้า <chuckles>
ลุงตู่บ่ได้ยินนะ
แม่นบ่ได้เฮ็ดจ้าแต่ว่าก็มีมีมีส่วนหนึ่งว่าสิเฮ็ดอยู่แต่ว่าเอ่อที่ว่าเพิ่นโอนมาให้แบบบางเทื่อเพิ่นโอนมาให้บ่มีเวลาได้เฮ็ดแต่ว่าเพิ่นเข้าใจจ้ะ
ครับผม ครับผมครับผม
แม่นเพิ่นเข้าใจบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่านะคะ
ฟังก่อนนะครับ เอซีแฟนคลับไว้จังไดก็ขอโทษลุงตู่ก็ขอโทษหลายๆเด้โอ้ยตายแล้วเว้าไปไหมท้ายไปเรื่อยก็เว้าไปไปไปมาแล้วกระแสโลกลุงตู่แล้วงานข่าวลุงตู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ได้อยู่จ้ะ ได้ ๆ ๆ ได้มาลัยนำหมู่อยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะคะ
ครับครับ ครับผม โอ้หน้าคือใสถึงใสกว่าเก่าเลยนี่
ใช้ครีมจ้ะ
ขาว ขี้เป็นหยังครับ
แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ จ
อ่ะ
ใช้เซรั่มตัวใหม่ เพราะว่าเซรั่มตัวใหม่ก่อน ก่อน
ทำอะไรนะครับตอนนี้ใครถามมาลุงตู่ก็มีแต่ว่าขายขายของขายของนะ
อ๋อขายอั่นขาย อั่น ไอ้ ผลิตภัณฑ์ความงามจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ อั่น ใช้เซรั่มตัวใหม่ที่ว่า อั่น เพิ่น ทาง เอ่อ ทางบริษัทเพิ่นส่งตัวอย่าง เพิ่นส่งไอ้มาให้ใช้ก่อนนะคะ ก่อนเราสิขาย
ครับผม ครับผม
นะคะ ตอนนี้ก็เลยใช้ได้ประมาณจะ เอ่อ สิบ เขาเอิ้นว่า สิบ สิบเจ็ดมื้อจ้ะ สองอาทิตย์กว่า
อ๋อ อันโฆษณาในช่องลุงตู่เห็นไหมครับเพื่อบางที เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่น
จ้า
อันนั้นนะครับไม่อย่างนะครับ
นะคะ มี อั่น ใน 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 ในช็อปของเราก็สิมีสบู่ค่ะ สบู่กาแฟ
ครับผม
สบู่กาแฟผสมขมิ้นชันค่ะ นี่เป็นสครับนะคะ เป็นเนื้อสครับ
ครับผม
เนื้อทรายค่ะ
ครับผม
ขัดหน้าก็ได้ ขัดผิวก็ได้
ครับผม
หนึ่งเดียว น ใช้ในก้อนเดียวทั้งตัวค่ะ
ครับ
นะคะ สบู่แล้วก็มีครีมเมลัสแคร์ค่ะ แก้ปัญหา ผู้ใดมีปัญหาเรื่องหน้า
รู้สึกว่าหน้าเด้งนะนางเอกนางเอกพ่อในพี่รู้สึกว่าหน้าเด้งขาวมากเลยนะนวลเลย
จ้ะก็นี่ไงทาใช้ ใช้ของในช็อปของเรา
เออ
จ้ะ เพราะว่าเราต้องใช้เอง เราใช้เองมันจั่งสิ มันจึ่งสิรู้จักสรรพคุณ แล้วเราสามารถบอกต่อ ๆ ได้ค่ะ
ชุดหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับเพื่อลุงตู่อยากใช้บ้างลุงตู่ก็อยากหน้าเนียนบ้าง
ก็มีหลาย มีหลายอย่าง เมลัสแคร์กล่องละ สามร้อยเก้าสิบค่ะ
เริ่มจากสบู่ก่อน
สบู่ สามก้อนร้อย ถูกมาก
โอ้สามก้อนร้อย
ใช่ ๆ แต่ว่าประสิทธิภาพก็สูงมาก เพราะมันเป็น ก สบู่สครับค่ะ
แล้วก็เสร็จสบู่แล้วเสร็จแล้วก็เอาอะไรต่ออีก
สบู่เสร็จแล้วก็เมลัสแคร์ปัญหาสิวฝ้ากระจ้ะ
เมลาเคียเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมลัสแคร์กล่องละ สามร้อยเก้าเก้า
สองร้อยเก้าเก้าสี่ร้อยพอดี
สามร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามันมันจะมี ใช่ มันจะมี เอ่อ โพรโมชันหลาย หลายอย่างอยู่ค่ะ
อ่า
สามแถมสอง สองแถมหนึ่ง สามแถมสอง ห้าแถมห้าค่ะ
อ๋อ
ราคาเดี๋ยว
และอ่าตัวที่สามเนี่ยบัดนี้
แล้วตัวที่ สาม ก็เป็น เอ่อ ครีม ครีมผิวขาว
อ๋อ
โสมโกลว์ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็ได้ผลแล้วนะคะ คือทุกอย่างคือใช้เห็นผลแล้วค่อยเอามาขายค่ะ
อืม เห็นผลอยู่ดีพี่น้องขนาดลุงตู่อยู่ใกล้ๆเห็นผลเลยว่า
<chuckles>
อันนี้คือว่าเนียนตึงอีหลีพี่น้องสุดยอดเล่ย
ใชๆๆ ตอนนี้ใช้เซรั่มตัวใหม่พี่น้อง นี่
อืมอืม
หน้าตึงเด้งมากใช่ๆ
หน้าเด้งเลยหน้าเด้งมากเลย
ๆ ใช้เซรั่มตัวใหม่
เออ นี่นะครับ
ของ ของสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง ของสิมาฮอดมื้อนี้ สำหรับที่พี่น้องที่แฟนคลับที่แบบสั่งไว้นะคะถ้าของมาถึงก็จะแพ็กส่งเลย
อืม เดี๋ยวผมลุงตู่จะขอสั่งสบู่ก่อนนะสามก้อนก่อนเอาลองใช้ดูก่อนเพราะว่าไม่เคยได้ใช้
ใช่ๆ ๆเอา เอาไปลองใช้เลยค่ะ
อ่าอ่าโอเค
สบู่ใช้ดีมาก แล้วก็ขายดีมาก
ครับผมโอ้ยทายาทน้อยเสียงดีครับจังไหนก็ขอขอบุญขอบคุณนางเอกพ่อพี่นะครับเด้อที่ให้ลุงตู่สัมภาษณ์ครับพี่น้องครับ
อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขันลุงตู่ได้ว่าเพชรไปปากไหนขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อนางเอกครับผม
ใช่ ๆ ๆบางทีอาจไม่รู้นะคะต้อง
ครับผมไม่รู้ไม่รู้
ต้องมาถามเจ้าตัวว่าประมาณใดนะคะ
แมนแมนครับครับ
หรือว่าบางเทื่อลุงตู่อาจสิแบบสังเกตแล้ว เออเนาะ
เออ
ประมาณนี้ ๆแต่ว่าเรา
ครับ
เรา เรารู้จักเจ้าของว่าประมาณใดค่ะ
ครับผมครับผมแมนแมนครับ
อือฮึนะคะ
อ้าวโอเคครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับพี่น้องตอนนี้ก็หลังจากที่ว่าได้เฮ็ดคลิปเซิร์ฟๆไปเมื่อกี้นี่กะบาดนี้ก็สิมาอยู่มากินจักหน่อยครับพี่น้องเติมฮะนางเอกสาวสวยโอ้ย อืมมานี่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 มายืนเคียงข้างกันหน่อยเออ เนี่ยเป็นไงบ้างครับความรู้สึกร้องเพลงว่าปั๊บเป็นแบม
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เสียง ฮะน้องคีนาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อนยืนข้างๆพี่นี่ก่อนดิ
เหนื่อยมาก
เออ
อะไร
เออมาอยู่มาอยู่กับพี่กันหน่อย เป็นเป็นยังไงบ้างนะน้องนีน่าบอกว่าเหนื่อยมากเลย
เอาเหนื่อย
เสียงฝืนมาแล้วน้องน้องน้องกันเชอรี่ว่าไง
เสียงกล้องหลายเพิ่น
เหนื่อยเหนื่อยก็เลยเสียงฝืน
ทำไมโอ้ น้องนีน่าบอกว่าเสียงฝืนมากเลย วันนี้ อ่าสเต็ปแรกน้องนีน่าได้ทิปเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ ได้ทิปเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบบาท
ว้ายตายเลย
แล้วก็ต่อไปก็ยี่สิบต่อไปก็ร้อยหนึ่งค่ะ
โอ้ได้สามทิปยี่สิบยี่สิบแล้วก็ร้อยหนึ่งโอ้
ร้อยสี่สิบค่ะ
ได้สี่สิบ ว่าไงน้องเชอรี่
หมูไม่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 
วันนี้ใครมาส่งวันนี้ครับ
มากับลุงค่ะ
มากับลุงโอ้เป็นไงบ้างวันนี้ครับ สบายสบายใช่ไหม
สบาย
เขินเขินอายอะไรบ้างไหมไม่เคยไม่อาย
ใส่เลย
เออ
ใส่เลยบ่
หน้าเด้งดีวันนี้กินแล้วยังกินอะไรหรือยังนี่อ่าเชิญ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 
เออว่าต้องรอ
โอ้โหพี่เยี่ยมแปลงร่างไว้เลยพี่เยี่ยม <laughs> อยากฟังน้องนีโน่ร้องเพลงจังเลยแต่ไหน น้องนีโน่ไล่สวนตัวนี้ไล่สวนตัวนี้ ไล่สวนตัวนี้
แน่นอนเพิ่นสิไปลองน้อง
น้องนีโน่หล่อจังเลยแต่ไหน มีมีแฟนหรือยังคะ
ยังครับยัง
โอ้ยังเลยพี่น้องยังยังแต่ไหนครับ คนถามก็ถามดีเลย <laughs> น้องน้องนีโน่เออ อะไรนี่อ่านไม่ออกวะ จุดจุดจุดโน่อย่างละจุดจุดจุดนี่
กินนมหลายๆกินแคลเซียมหลายๆยาสูง
พี่สาวคนสวย เอาโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับฝากพี่ฝากน้องสวัสดีกันนะครับเด้อ ขอบคุณของพวกเราครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับเบื้องแรกเบื้องแรกก็ให้อยู่ดีไม่ให้สุขสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปกันคลิปหน้านะครับพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ